คุณผู้ชมที่นครศรีธรรมราชค่ะมีดาบตำรวจถูกคนร้ายยิงตายหน้าบ้านเลยนะคะคือดาบตำรวจนายนี้ก็นั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่หน้าบ้านคนร้ายมาที่บ้านแล้วเหมือนกับว่าน่าจะรู้จักกันแล้วก็คุยอะไรกันสักพักอะค่ะ
ครับ
สุดท้ายโดนยิงตายอยู่หน้าบ้านเลยตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชไปตรวจสอบนะคะบ้านหลังนี้นะคะอยู่ริมถนนสายนครศรีธรรมราชพรหมคีรีอยู่ในอำเภอเมืองอะค่ะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวหน้าบ้านพบศพดาบตำรวจสุเชษฐ์นาคนาศักดิ์อายุสี่สิบสี่ ตำแหน่งผู้บังคับหมู่กองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทสนะคะ นี่ค่ะคือนอนหงายเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน ใส่กางเกงขาสามส่วนนะคะเสื้อยืดคอกลมลายทางขาวดำ สภาพศพถูกยิงด้วยปืนลูกซองค่ะ ถูกยิงเข้าที่หน้าอกด้านขวา กระสุนทะลุไหล่ด้านซ้ายนะคะแล้วก็ทะลุไปทางด้านหลังสองแผลเลย ที่คอด้านขวาก็มีร่องรอยถูกยิงนะคะทะลุใต้แขนซ้าย เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุไม่มีปลอกกระสุนปืนลูกซองมีปลอกกระสุนปืน ที่หน้าบ้านที่เกิดเหตุหนึ่งปลอก แล้วก็ที่บริเวณบ่อปลาอีกสองปลอกสิบเอ็ดมมเนี่ยนะคะ
ครับ
ส่วนในบ้านค่ะเจอปืนสิบเอ็ดมมของผู้ตายมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงหนึ่งนัด มีกระสุนอยู่ในซองปืนห้านัดเจอซองบรรจุกระสุนปืนอีกห้านัดในกระเป๋ากางเกงผู้ตาย ที่หน้าบ้าน มีรถโตโยต้าแคมรี่ทะเบียนกไก่ลอลิงเก้าศูนย์ห้าหนึ่งภูเก็ตเป็นรถของผู้ตายนะคะจอดอยู่หน้าบ้านหนึ่งคันลักษณะแบบนี้ห่างจากศพนิดเดียวแค่สามเมตร แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีแดงทะเบียนขอไข่คอควายยอยักษ์ห้าหกจอดอยู่อีกหนึ่งคัน ศาลาหน้าบ้านค่ะห่างจากศพไปห้าเมตรพบถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่หนึ่งถ้วยมีน้ำดื่มหนึ่งขวดคาดว่าผู้ตายนั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก่อนจะถูกยิงตายที่หน้าบ้านนะคะ จากการสอบสวนได้ข้อมูลมาว่าเหตุการณ์เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะคือดาบสุเชษฐ์เนี่ยกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ที่ศาลาหน้าบ้าน คนร้ายคงรู้จักกันนะคะเข้ามาคุยมาตกลงอะไรบางอย่างคงตกลงกันไม่ได้ดาบสุเชษฐ์ลุกขึ้นเดินกำลังจะเข้าบ้าน แล้วเหมือนกับหันมาคุยกับคนร้ายในลักษณะอาจจะโต้เถียงกันคนร้ายมีปืนคนร้ายเนี่ยน่าจะถือปืนลูกซองยาวมาด้วย ยืนอยู่ท้ายรถ ก็คือเอาปืนลูกซองยาวนี่แหละยิงใส่อกขวาของดาบสุเชษฐ์สองนัด กระสุนทะลุไหล่ซ้ายและที่คอขวาอีกหนึ่งนัดดาบสุเชษฐ์ก็เลยล้มหงายท้องเสียชีวิต อยู่หน้าบ้านคนร้ายก็คงอาศัยความชำนาญเส้นทางอาศัยความมืดหลบหนีไปอะค่ะ คาดว่าเหตุการณ์จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่าวันนี้เราก็ให้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะเพื่อตามความคืบหน้าเราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ไปค่ะวันนี้ญาติได้นำศพของดาบสุเชษฐ์มาประกอบพิธีรดน้ำศพนะคะก็มีญาติพี่น้องมีเพื่อนสนิทมีตำรวจมาร่วมงานบรรยากาศโศกเศร้าค่ะญาติยังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะก็ร้องไห้กันแทบเป็นลมค่ะ ทีมข่าวได้คุยกับพ่อของผู้ตายค่ะในชานาคนาศักดิ์อายุเจ็ดสิบนะคะพ่อบอกเสียใจมากและยังทำใจไม่ได้ที่ต้องมาสูญเสียลูกชายไปอย่างกระทันหันแบบนี้ปกติลูกชายเป็นคนดีตั้งใจทำงานเพิ่งมาอยู่บ้านหลังนี้ได้ไม่นานค่ะเพราะว่าเพิ่งย้ายราชการกลับมาอยู่ในพื้นที่ที่บ้านเกิดนะคะ ปมที่คนร้ายมาก่อเหตุพ่อเองบอกว่าไม่รู้จริงๆคือพ่อก็อยู่บ้านคนละหลังกับลูกนะคะลูกไม่เคยเล่าเรื่องงานอะไรให้ฟังไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวอะไรให้ฟังเท่าไหร่ก็เลยไม่รู้จริงๆว่าทำไมลูกชายถึงถูกยิงแบบนี้ก็อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ค่ะ
มีโกรธใครก็ไม่ไม่เคยมีเลย
แกไม่ได้พูดเลย
นะไม่ได้พูด
แล้วว่าแกเคยเล่ามั้ง
ไม่มีไม่มี
ไม่เคยมีปัญหากัน
มา มา อยู่ในห้อง
ตอนนั้นอยู่ในห้องอยู่
อันนี้แต่ก็จะตัวยิงกันเนาะ
ทีมข่าวได้คุยกับน้องชายของผู้ตายด้วยค่ะนายสุชาตินาคนาศักดิ์อายุสามสิบเก้านายสุชาติบอกว่าช่วงค่ำเมื่อวานเนี่ยก็รู้แค่ว่าพี่ชายนั่งดื่มเหล้าอยู่คนเดียวที่หน้าบ้านเขาก็จะดื่มคนเดียวแบบนี้อยู่แล้วเป็นประจำนะคะบางวันก็มีเพื่อนมาด้วยแต่เพื่อนก็ไม่เยอะก็มาก็สักคนนึงอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่โดนยิง เพื่อนไม่อยู่ ก็เลยไม่รู้ว่าใครคือผู้ก่อเหตุ หน้าบ้านเป็นป่ารกทึบด้วยอะค่ะไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยนะคะมารู้กันอีกทีก็คือตอนที่พี่ชายถูกยิงตายไปแล้ว สาเหตุก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าพี่ไปมีเรื่องกับใครเขาไม่ค่อยเล่าเรื่องส่วนตัวอะไรให้ฟังอะนะคะแต่ยอมรับว่าระยะหลังๆเหมือนกับพี่ชายเริ่มมีอาการทางสมองต้องกินยาด้วยค่ะแล้วก็ชอบยิงปืนขึ้นฟ้าก็เลยไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับประเด็นการตายหรือเปล่านะคะ
ตอนนี้แกนั่งกินเหล้าอยู่คนเดียว
ครับ
กินประจำมาเรากิน
คือกินบางทีก็กินไปพอจะจ้างงานนะครับ
คนเดียว
ครับ
ปกติมีคนมานั่งกินด้วยไหม
มีกับคนใกล้เคียงลั่นลั่นอะไรวันนั้นนะแต่ วันนั้นวันนี้ลั่นลั่นไม่ไม่อยู่ ถึงนั่งกินคนเดียว คือเครียดนะครับ
ไปเครียด
ครับ
กินยากัน
ทำงาน ครับ เครียดเครียด
ก็ว่าแกชอบยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วเป็นไง
ไม่บางครั้งนะครับ บางครั้งถ้าเมาคือกินเหล้า อันนั้นนะ ผมก็ไม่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 ทราบกันปีเบ้าก็ไม่ไม่เคยบอกเลยผม
แกไม่ค่อยเล่นกับใครแล้วเล่นเรื่องส่วนตัวเลย
คือคือไม่ค่อยพูดเรื่องส่วนตัว
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับ ผู้ที่เขาเป็นคนที่ใกล้ชิดกับดาบสุเชษฐ์คนหนึ่งนะฮะเขาให้ข้อมูลกับเรานะฮะให้ข้อมูลกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ผู้สื่อข่าวที่ลงพื้นที่ไปนะครับ เขาบอกว่า ต้องยืนยันว่าดาบสุเชษฐ์เนี่ยระยะหลังต้องกินยาเกี่ยวกับระบบประสาท
ค่ะ
แต่ก็ไม่เคยมีพฤติกรรมไปทำร้ายหรือว่าไปรังแกใครนะแต่บางครั้งก็มีชาวบ้านมาบ่น บอกว่าดาบสุเชษฐ์เนี่ยแกชอบยิงปืนขึ้นฟ้า
อืม
ยิงปืนขึ้นฟ้าแทบทุกวัน ส่วนปมสังหารเนี่ย คนใกล้ชิดดาบสุเชษฐ์คนนี้บอกว่าก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามันมาจากเรื่องอะไร แม้ผู้ตายจะเป็นตำรวจแต่ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร คนในพื้นที่ที่ทำงานด้วยก็จะรู้ดีว่าดาบสุเชษฐ์เนี่ยแกเป็นคนดีคนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเรื่องทั้งหมดคงต้องให้ตำรวจไปไล่ตรวจสอบนะครับว่าใครคือคนก่อเหตุแล้วมีสาเหตุมาจากอะไร
เพิ่งเป็นเป็น
เพิ่งเป็นไม่นาน
ครับไม่นานพอแกเคยมีตัว
อืม
อยากใช้โรงพยาบาลส่วนเรารุมมากัน
อ๋อ กินยาอ่าประสาทอะไรแบบนี้
นั่นแหละ ครับนั่นแหละตัวอันนี้ส่วนอารมณ์มีตัวการรักษาเรียบร้อย
อืม
คนใกล้ก็มีปืนกันถึงกลัวว่าพอได้ยินกลัวเป็นปืนของผู้ตายที่ยิง
อ๋อ
เขายิงขึ้นวัดอยู่บ่อย
อืม
อารมณ์เขา
อ๋อเขาก็ยิงขึ้นฟ้าบอยอยู่
ปี นั่นแหละปีกลางดึกกลางดื่นปีเขาตามอารมณ์เขาอารมณ์ผู้ป่วย
อ๋อเขาก็เลยไม่ไม่ค่อยอะไร
นั่นนั่นนั่นถึง
อ๋อแต่พอโดนยิงไปนี้เขาก็
นั่นแหละพอเห็นมีรถไอ้มูลนิธิเข้ามาเนาะ รู้ว่าอ๋อเหตุการณ์เพื่อนฟองรายทำรายไม่ใช่ ถึงตอนแรกคิดว่าว่ายิงตัวเองเหมือนเลย
อืม
เราก็เลยไปตามต่อครับประเด็นที่ มีคนใกล้ชิดบอกว่าดาบสุเชษฐ์เนี่ยพักหลังชาวบ้านบ่นบอกชอบยิงปืนขึ้นฟ้า
อืม
คุณศักดิ์สิทธิ์ก็ไปที่บ้านแถวนั้นเลย บ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านดาบสุเชษฐ์ คือเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าเนี่ยฮะที่นั่งคุยกันเนี่ย สองสัปดาห์มาแล้วนะสองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ดาบสุเชษฐ์เนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้าตอนกลางดึกยิงแบบยิงแทบทุกคืน บางครั้งเนี่ยยิงสองคืนติดนะจะมีเว้นคืนบ้างก็มี แล้วทุกครั้งที่ได้ยินเสียงปืนเนี่ย เพื่อนบ้านบอกยอมรับว่ากลัวนะ กลัวยังไงก็ดูข่าวอยู่บ่อยๆว่าคนยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วกระสุนมันพุ่งมาตกที่หลังคาบ้านคนอื่นเขาก็กลัวจะมาตกที่หลังคาบ้านเขานะครับ เมื่อคืนช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนสองนัด ทีแรกก็คิดในใจว่าอ้าวดาบสุเชษฐ์อีกแล้ว สงสัยยิงปืนขึ้นฟ้าอีกแล้ว สักพักมีรถกู้ภัยวิ่งมาอพอมารู้ก็เอาดาบสุเชษฐ์ถูกยิงตายส่วนคนร้ายนั้นทางเพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่เห็นเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นเขาก็ปิดบ้านกันหมดแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ได้ยินซ่องนัด
แต่ว่าไม่ได้ออกมา
ไม่ได้ออกพอปิดตัวแล้ว พอดีลูกค้าหมดเร็วเลยคืนนั้นฝนตก เต้นกับปิดเร็ว เปิดทีวีไม่ได้ยินเสียงได้ยินแต่เสียงปืนเหมือนเสียงปืนมันดัง
ตอนที่ได้ยินเราเนี่ยว่ามีคนมาทำลายแกไหมหรือว่าแกชอบยิงปืนขึ้นฟ้าประจำก็เลยไม่ได้คิด
กากากาคิดว่าแกยิงยิงเล่นนะ แกบอกแกชอบยิงขึ้นฟ้า ช่วงนี้เกือบเกือบทุกวันอย่างเว้นแต่วันนึง
เกือบทุกวันเลย
ค่ะ
ช่วงเที่ยงวันนี้นะครับตำรวจกองปราบปรามแล้วก็ชุดสืบสวนของภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้ก็ลงมาทำคดีกันนะครับมาประชุมคลี่คลายคดีกันนะครับหลังจากนั้นก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ ไปจำลองแนววิถีกระสุนด้วยนะฮะ ซึ่งจากการจำลองแนววิถีกระสุนในที่เกิดเหตุวันนี้เนี่ย ตำรวจบอกว่าคนร้ายต้องจ่อยิงระยะประชิด
อืม
ลักษณะคือไม่เกินหนึ่งเมตรนะฮะถือว่าประชิดมากนะครับ
ค่ะ
มีพยานที่พอจะทราบภารกิจประจำวันของดาบสุเชษฐ์ผู้ตายแล้วนะฮะ แล้วก็ความเคลื่อนไหวของทางผู้ต้องสงสัยด้วยนะครับ ตอนนี้ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ส่วนทางผู้กำกับการสภ.เมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชพันตำรวจเอกมนเทียนเบ้าทองนะฮะเจ้าของคดี บอกว่าสาเหตุของการสังหารยังไม่รู้ว่ามันมาจากอะไร ปกติผู้ตายเขาก็อยู่คนเดียว ส่วนภรรยาเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด
อืมค่ะแต่ว่าทีเนี้ยค่ะตำรวจเขาก็เลยบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะคะ
ครับ
ทั้งเรื่องความขัดแย้งเรื่องงานเรื่องชู้สาวเรื่องความขัดแย้งในวงการธุรกิจมืดที่ผู้ตายอาจจะไปเกี่ยวข้องรวมไปถึงความขัดแย้งส่วนตัวอื่นๆพลตำรวจตรีนันทเดชย้อยนวลรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดก็เดินทางไปร่วมพิธีรดน้ำศพแล้วก็ไปตรวจดูจุดเกิดเหตุด้วยนะคะก็กำชับให้ตำรวจรวบรวมหลักฐานให้ได้มากที่สุดก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดด้วยว่าตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีมีกล้องวงจรปิดที่จุดไหนยังไงบ้างไหมตำรวจอยู่ระหว่างดำเนินการอยู่ค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ